สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ เมื่อวานนี้นะครับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่ที่ผมให้เอาไปเน้นกันนะครับ ที่ทางด้านของอียิปต์และก็ฮอลแลนด์นะครับ ก็สดชื่นไป 1 คู่นะครับ คือทางด้านของอียิปต์นะครับ แล้วก็เจ็บไป 1 คู่นะครับ ก็ยกหยวนๆกันไปนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมมาจัดให้ใหม่ครับ ส่วนแนวทางในกลุ่มนะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่ผมให้ไปนะครับ ชุดโครงการ 3 นะครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว V อีกนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับ สดชื่นกันไปเต็มๆ ส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆ แบบนี้ที่ให้มากกว่าหน้าช่อง หรืออยากเข้าร่วมกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัว V บอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับกลุ่มครอบครัวของเรายินดีต้อนรับเสมอรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยก็คัดมาให้ 1 คู่เน้นๆเลยครับในวันนี้มองไปที่ศึกกระชับมิตรทีมชาติได้เลยครับเวียดนามนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของฮ่องกงสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของฟอร์มเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของเวียดนามนะครับพวกเขาดูคาดหวังได้มากเลยครับในวันนี้ และก็วันนี้นะครับพวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกนะครับบวกกับในเรื่องของศักยภาพตัวผู้เล่นนะครับและก็คุณภาพของทีมเนี่ยพวกเขาก็ดูเหนือกว่าในทุกๆมุมอีกด้วยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเวียดนามนะครับดูจะคาดหวังได้มากเลยครับในวันนี้ และก็ในเรื่องของสถิติ Head to Head เองนะครับที่เจอกันนะครับเจอกันทีไรนะครับเวียดนามเนี่ยก็เป็นฝ่ายเหนือกว่ามาโดยตลอดด้วย แถมกระแสวันนี้นะครับทางด้านเวียดนามเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับก็น่าจับตามองมากเลยนะครับในค่ำคืนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมขอแนะนำให้มองไปที่เวียดนามกันได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากไปที่เวียดนามแล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็มาตามกันได้นะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆที่ให้มากกว่าหน้าช่องนะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับกลุ่มครอบครัวของเรายินดีต้อนรับเสมอรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ